อ่ะเริ่มเลยก็ได้
โอเคครับเริ่มครับ
โอ้โห จะได้เกียรติบัตรเนี่ย วิทยากร
โอจาไปแล้ว
อ่ะ
ครับ
เราเราจะปรับพวกอ่าเรียกว่า shadow อะไรเนี่ยนะ เพื่อให้ภาพมันมันดูเข้มก่อน ปรับไปสัก สักสามสิบให้เข้มก่อนให้มันดูเข้มก่อน นะครับ จากนั้นเราก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรตรงนี้แล้ว ต่อมา ภาพมันมืด
ชาดู
ภาพมืดนะเราก็ เลื่อนเนี่ยปรับ ความสว่างของ exposure เนี่ย อ่าเลื่อนไป ตามความชอบเลยนะถ้ามาทางนี้ก็คือ
มืด
มืดไม่สว่าง
สว่างมืด
ตาม ตามที่ชอบก็แล้วกันว่าอยากได้สว่างขนาดไหนก็เลื่อนไปตามนั้น ต่อมา ก็ลด คอนทราสต์ตรงนี้ ลดความเข้มมัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจเนี่ยลดคอนทราสต์ลบสักประมาณ สี่สิบ สักสี่สิบห้านะรูปเริ่มซอฟต์ลง แต่ว่า white balance ที่ที่ที่เราถ่ายมาเนี่ยมันอาจจะไม่เป๊ะ เราอาจจะลดลงมาอีกก็ได้เพื่อให้มัน ไม่อมเหลืองมากเกินไป ลดตรงนี้นะครับลดตรงเต็ม
อือฮึ
ลด ลดลงมา อ่ะ ออกขาวแล้ว แต่ว่ามันขาวมันดูซีด เราก็เลื่อนตรงนี้ ดูว่า ดูจากสายตาเราว่ามันมันโอเคไหม อันนี้ส่วนที่ การปรับอันนี้นะ เรามามาปรับส่วนของพวก ไฮไลท์ต่างๆนะครับ ไฮไลท์เนี่ยก็คือ แสงที่มันสะท้อนออกมาเนี่ยไฮไลท์ ที่มันสะท้อนออกมาเนี่ย โหเราเราเรา เราลบ อันนี้มานะครับ ที่มันสะท้อนเห็นไหมครับมันก็จะลดลงหมดเลย เนี่ยที่เสื้อเห็นไหม ถ้าเราเพิ่มไฮไลท์เนี่ย นะครับสีแสงที่มันสะท้อนออกมาเนี่ย มันจะเรียกว่ามัน มันลบพวก รายละเอียด มันจะมองไม่เห็นพวก detail ต่างๆ ถ้าเป็นเสื้อขาวๆพวกนี้มันสะท้อนมาก เราอาจจะ
อืม
ลดมาตามความ เหมาะสมครับ มันสะท้อนหน่อยแต่ว่าอย่าอย่าเยอะเกินไปสักประมาณเนี้ย ต่อมาในส่วนของ เอ่อ shadow นะครับ shadow คือเงา เงาเงาของภาพเนี่ย อ่าเราเราลองดูนะครับว่าถ้าเราเราลดเงาแบบนี้ เห็นไหมครับส่วนที่ ส่วนที่ออกมืดๆเนี่ยมันจะมืด จมไปเลยเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าถ้าเรา เลื่อนมาทางนี้นะครับ ในโซนในช่องที่มืดๆเนี่ยมันก็เริ่มสว่างขึ้นนะครับ มันจะเรียกว่ามันจะได้มิติขึ้นมา ถ้า เพิ่มส่วนของ shadow นะครับคือเงาเนี่ย ภาพมันจะ ไม่จมไปในในฉากหลัง ในส่วนของไว้ตัวนี้ก็คือส่วนที่เป็น ให้มัน ที่เป็นขาวก็คือขาวจริงๆเพิ่มอีกนิดนึง เพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ ต่อมาในส่วนนี้เราปรับ คิดว่าน่าจะโอเคละ เราเลื่อนมาต่อมาก็มาปรับในส่วนของ เอ่อ Present ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ปรับส่วนเดียว สองอันนะอันที่หนึ่งตรงนี้ก็ ปรับความ smooth ของพวกใบหน้าอะไรพวกนี้ หรือว่าผิวที่มันออกขรุขระหน่อย เราอาจจะลดมาเนี่ย clarity เนี่ยลดมาสักสิบสี่ ถ้าลดเยอะเนี่ยมันจะเป็นวุ้นนะนะ ประมาณสักสิบสี่ ประมาณนี้ แล้วก็ส่วน vibrant เนี่ยก็จะเป็นพวก เขาเรียกว่าความ ความอิ่มสี มันจะไม่ ความอิ่มสีเนี่ยเกิดขึ้น ต่อมา ในส่วนสีตรงนี้เราปรับหมดแล้ว เราจะมาปรับ สีอีกที่หนึ่งก็คือ ตรงตรงนี้นะครับ เราปรับสีส้มก่อนสีส้มนี่ก็คือสีผิวของเรา สีผิวของแบบเนี่ย ก็จะปรับ ถ้าสมมุติว่าเราเราปรับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ มันจะทำให้คนผิว ขาวหรือผิว ผิวดำมันก็จะอยู่ตรงนี้ สมมติเราปรับตรงนี้นะ ผิวมันจะออกออกดำ ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลื่อนไปตรงนี้ คนที่ผิวดำก็ก็ออก ออกขาวขึ้น สัก สักสิบหกหรือยี่สิบประมาณนี้ ยี่สิบ
ไม่ซ้ำ
ได้สักยี่สิบ เอ่อในนี้มีสีที่เราต้องปรับก็คือสีเขียวใช่ไหมครับมีสีเขียว แล้วก็สี สีน้ำเงิน แล้วก็มีสีอะไรอีกอะ ตรงนั้นก็ สีแดงก็คงไม่ต้องมั้งเพราะว่า อ๋อสีแดงมีมี เดี๋ยวเรามาปรับ ส่วนที่เป็นสีแดง สีแดงก็พวกพวกปากแล้วพวกเนี้ย เอามาที่เนี่ย เพิ่ม saturation ก็คือเพิ่มเพิ่ม ความเข้มของสี นะครับถ้าสมมติว่าเลื่อนมากไปสีที่เป็นแดงมันก็แดง แดงเยอะเกินไป ก็ เอาพอประมาณ พอประมาณเนี้ย นี่คือสีสีแดง ส่วนที่เป็นสีน้ำเงินก็คือพวกสีพวกเนี้ยครับ เรามาที่สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเนี่ยก็ถ้าเราอยากจะให้มัน เข้มหน่อยก็ปรับเนี่ยปรับเลื่อนขึ้นไป แล้วก็ตรงนี้ จริงถ้าปรับเยอะเนี่ย เสื้อขาวๆพวกเนี้ยมันจะออก ออกน้ำเงินไปด้วย แต่ส่วนที่มันเป็นเงาเงาเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำเงินไปด้วย ดังนั้นก็เลื่อน luminance ตัวนี้ไปอีก อ่าสักสิบเอ็ด เพื่อจะลด เรียกว่าอุณหภูมิของสีที่มันเป็นสีน้ำเงินนะ ของ ของวัตถุหรือว่าของเสื้อที่เป็นสีขาวๆเนี่ย ไม่ให้มันอม น้ำเงิน ต่อมา สีเขียวสีเขียวคือสีนี้ สีเขียวอันนี้ เราอยากจะให้ สีใบไม้แล้วพวกนี้มัน มันเป็นสีที่ที่เรา เราอยากได้ไม่ให้มัน เขียวเกินไป ก็ ถ้าไปทางนี้มันก็จะสีพวกสีเขียวมันก็จะลดลงถ้าไปทางนี้ก็จะสีเขียวก็จะเขียวเข้ม เพราะฉะนั้นเราอาจจะ สีใบไม้อะไรพวกนี้เราก็ ครับความแตกต่างระหว่างภาพซ้ายกับภาพขวาของสี ของสีใบไม้จะแตกต่างกัน ตามที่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 เรา ปรับจากตรงนี้ แล้วมาตรงนี้ก็ รับส่วนที่เป็นสีเขียวตอนนั้นนะมันมันมันจะมันจะปรับ สีอื่นๆนะครับมันไม่ปรับส่วนที่เป็นแบบนะครับ แล้วก็สีอื่นๆก็ก็ ก็ไม่ต้องปรับเพราะสีพวกนี้ก็ก็ไม่ไม่ มันไม่มีอยู่แล้วในนี้ ก็เนี่ย นอกจากอันเนี้ยแล้วก็ อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปปรับสีมาแล้ว เพราะว่าสีม่วงหมด ต่อมา ในส่วนของ ส่วน split tone เนี่ยมันก็เรียกว่ามันเป็นคล้ายๆไอ้ filter อะ ฟิล ฟิลเตอร์เหมือนกับ ก็ หน้ากาก เหมือนเหมือนกับหน้ากากกล้องอ่ะ ถ้าถ้าเราใส่พวก หน้ากากที่มันเป็นออก ออกสีส้มๆภาพก็จะออกสีส้มๆไปประมาณนี้คือทั้งภาพประมาณนี้ นี่ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ ต่อมามาปรับความ ความคมของภาพเขาเรียกว่า sharpen เนี่ย sharpening เนี่ยนะครับ แล้วก็ มาปรับในส่วนของ noise noise เพิ่มหน่อยหนึ่ง ครับ ถ้าเยอะเกินไปมันก็ทำให้ภาพมันดู ไม่เป็นธรรมชาติเท่าที่ควร แล้วก็ตรงนี้ก็ ขอบขอบม่วง ลบขอบม่วงสี ขอบม่วงของ ภาพบางทีมัน มันจะถ้าซูมเยอะๆมันจะเห็น รอบๆภาพเนี่ย แล้วก็ นี้เราอาจจะเลือกเลนส์โปรไฟล์ที่ที่ที่เราต้องการก็ได้ อยากได้เลนส์แบบไหนก็ เราก็เลือกตรงนี้ เลนส์โปรไฟล์ ผมเลือกของ Canon ผมเลือก Canon เอา เราใช้เลนส์ ใช้เลนส์แปดห้า แต่จริงๆเราใช้เลนส์ ห้าสิบเองเนี่ยเราเปลี่ยนเป็น เลนส์แปดห้า ของดีเลย นะครับ ภาพเนี่ยมันมันก็จะ มันก็จะปรับอีกแบบนึง จากนั้นก็ ในส่วนของ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ตัวนี้ก็คือ เราอยากจะใส่ ขอบดำ เพื่อให้ภาพมันมันเด่นขึ้น เราใส่ขอบดำ ครับขอบดำ อันนี้ก็ เป็นวงกลมหรืออะไรพวกนี้ก็ก็แล้วแต่ นี่คือความฟุ้งของ ภาพ ถ้าไม่อยากก็จะเป็น ส่วนอื่นๆก็ ตรงนี้ก็เป็นการ เพิ่ม เพิ่มเรียกว่าเพิ่มให้ ให้รูปภาพเนี่ย อมชมพูหน่อยหนึ่งก็ก็เพิ่ม เป็นพอ ก็คิดว่าปรับประมาณนี้ จริงอาจจะปรับ เยอะกว่านี้อีกก็ได้แต่ว่ามัน ไปใช้งานจริงๆก็ไม่มีเวลามานั่งปรับเยอะ เลยเท่าไหร่ เมื่อเราเสร็จแล้วเราก็เซฟรูป preset เนี่ยเอาเอาไว้ใช้กับรูปอื่นๆ ที่ ถ่ายในช่วงเวลาเดียวกันอะไรพวกนี้ ก็ทำการเซฟ ที่ Develop แล้วก็ New Preset นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ preset ของเรา ใส่เราตั้งชื่อ ก็เซฟ อันนี้เราเลือกเซฟอะไรก็ได้ว่าต้องการจะเซฟ ในส่วนอันไหนที่เราแต่งด้วย ในตรงนี้ก็ Auto Setting เนี่ยไม่ต้องเซฟได้ แล้วก็ white balance เนี่ย ก็ก็ไม่ควรจะไม่ควรจะนี้ เพราะว่าถ้าถ้าเรา เซฟโดยโดยใช้ภาพเนี่ยเป็นเป็น white balance ก็เวลาเอาไปใช้กับภาพอื่นๆมันก็จะยึดเอาตามค่าของภาพอันนี้ เพราะฉะนั้นลองลองเอาปล่อย ครับจากนั้นแล้วก็ create นะครับสร้างสร้าง preset preset ของเราก็ก็มาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เกิน สมมติว่าเรา อันนี้ผมผม reset แล้วนะก็ คลิก preset ที่ที่ที่เรา ที่เราทำขึ้นมาเมื่อกี้ครับมันก็ได้ แต่ว่า สิ่งที่มันมันไม่มาก็คือ white balance ไหมครับ white balance เพราะว่าตอนเซฟเนี่ยเราเราไม่ได้
ไม่ได้ติ๊กด้วย
ใช่เราไม่ได้ติ๊กด้วยเพราะฉะนั้นทุกภาพเราต้องมา เลือก white balance ครับ ก็ประมาณนี้ครับ สมมุติว่าภาพนี้ มัน เราเรียกว่ามันอาจจะมี มีเงาค้ำๆหรืออะไรพวกนี้หน้าอาจจะดูที่หน่อยเราอาจจะใช้ brush ก็ได้นะ เนี่ยนะครับตัว
อืม
Adjust Brush เนี่ยก็น่าจะ มันก็ ช่วยได้ สมมติว่าเราเราสร้างขึ้นมาใหม่ ตรงนี้เราก็ แล้วเราก็ปรับเนี่ย ว่าจะอยากจะเพิ่มในส่วนไหนส่วนไฮไลท์หรือ ส่วนที่เป็น Shadow อะไรพวกนี้ ไว้
เป็นเฉพาะจุดนะ
ใช่ครับตรงนี้เราสมมติเรา เราเพิ่มไฮไลท์ในส่วนนี้อยากจะให้มันสว่างขึ้นมาหน่อย จากนั้นก็ ในส่วนของ feather เนี่ยก็คือให้มันฟุ้ง เรียกว่าขอบฟุ้งถ้าเลื่อนเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าลดมาประมาณนี้มันก็จะ มันจะออก ภาพเหมือนว่า มันจะติดขอบกลมๆของพู่กันนะของของปลัดเนี่ย มันไม่ฟุ้งออก เราจะใส่เป็นร้อยไปเลย โฟลว์ตรงนี้ก็คือ ในส่วนของ ความหนัก หนักเบาของ ไอ้พู่กันที่ที่ที่เรา ป้ายแต่ทีละอันนะทีละครั้งเนี่ย ก็คือเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ถ้าเราเราลด โฟลว์ตรงนี้ สมมติเราเราลด ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราต้องป้ายตรงนี้สองครั้งมันจึงจะครบร้อย นี่เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้า ถ้าหนึ่งร้อยเนี่ย ป้ายหนึ่งทีเนี่ยก็แสดงว่า
ทีเดียว
ความสว่างเนี่ยทีเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมมติว่าเราใส่มายี่สิบห้าเนี่ย ยี่สิบห้า อ่าสมมติยี่สิบห้าก็แล้วกัน เราต้องป้ายตรงนี้ สี่ครั้งสี่ครั้งความสว่างมันถึงจะ
ดีครับ
เต็ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาบางส่วนเนี่ยเราไม่ได้ เราไม่ต้องการแบบว่าป้ายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เราอาจจะเอาแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัดทีเดียวแบบนี้ ปัดทีเดียวแบบนี้ก็คือเอาแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่เอาแค่ไม่เอาร้อย เอาแค่ปัดแบบนี้ ส่วนอื่นก็มันก็ไม่ได้ใช้อะไรมากเท่าไหร่ ก็ ประมาณเนี้ย
ครับ
ได้นะ โอเคครับ
ขอบคุณมากครับได้ครับ
ครับ